การป้องกันโรคอัลไซเมอร์ โรคอัลไซเมอร์เกิดจากโครงสร้างของเนื้อเยื่อหรือการทำงานของสมองเกิดการเสื่อมถอย ซึ่งพบมากในผู้สูงอายุ โดยเป็นความเสื่อมถอยที่เกิดจากโปรตีนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าบีตาแอมิลอยด์ เมื่อโปรตีนนี้ไปจับกับเซลล์สมองจะส่งผลให้เซลล์สมองเสื่อมและฝ่อลง และการลดลงของสารอะซิติลโคลีน สารสื่อประสาทที่ส่งผลโดยตรงกับความทรงจำ จึงทำให้การสื่อสารระหว่างเซลล์สมองเสียหาย นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคอัลไซเมอร์ด้วย เช่น อายุที่เพิ่มขึ้น พันธุกรรม เคยได้รับอุบัติเหตุที่ศีรษะ และพบว่าโรคอัลไซเมอร์มีส่วนที่เกิดจากโรคหลอดเลือด รวมถึงพบร่วมกับโรคหลอดเลือดในสมองได้บ่อย เราสามารถป้องกันผู้สูงอายุจากโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยวิธีเหล่านี้ เช่น การฝึกสมองเป็นประจำ เช่น การอ่านหนังสือ คิดเลข การเล่นเกม การพบปะผู้คน เช่น เข้าร่วมชมรมผู้สูงอายุ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การทานน้ำมันปลาเสริม เนื่องจากในน้ำมันปลา มีกรดไขมันกลุ่มโอเมก้า3ที่สำคัญ คือ EPA และ DHA ซึ่งมีงานวิจัยพบว่าการได้รับกรดไขมันโอเมก้า3ในระยะยาว สามารถลดระดับบีตาแอมิลอยด์โปรตีนที่ทำให้สมองฝ่อลง และมีอีกงานวิจัยพบว่ากรดไขมันโอเมก้า3ทำให้การทำงานของ cognitive function หรือการรู้คิดในผู้ที่เป็นอัลไซเมอร์ระยะเริ่มแรกดีขึ้น นอกจากนี้ DHA สามารถลดความเสี่ยงของการเกิดอาการสมองเสื่อมได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นน้ำมันปลาจึงช่วยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้นั่นเอง ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Morikami Laboratories และ Inuvic และขอขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ และวงการแพทย์ ขอบคุณค่ะ